บางคนเพิ่นบอกว่าเป็นกระทั่งมาดามสวีเดนเป็นหยังจั่งมาเฮ็ดสวน ฝรั่งเนาะค่ะ บางคนเพิ่นก็รวยก็รวยอีหลี บางคนเพิ่นก็ธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่ประเทศนี้ก็คือดีอย่างหนึ่ง จนก็บ่แม่นว่าจนคักจนแน่ แต่จนก็มีกินจ้า มาดามสวีเดนหลายคนนะจ๊ะเนาะ บางคนเพิ่นทำงานมาแล้วหลายปี เพิ่นก็เลยมีสิทธิ์ที่จะกู้เงินธนาคารค่ะ เอาเงินที่กู้ได้ค่ะ ไปซื้อบ้านสร้างเฮือน อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ซื้อรถหลายๆ คัน เอาไปแจกพี่แจกน้องแบบนี้จ้า มาดามหลายๆ คนนะคะ พอเพิ่นมีงานทำแล้วนะคะ เพิ่นก็ต้องซอยค่าน้ำค่าไฟผัวนะคะ ค่าใช้จ่ายในบ้านจ้า ออกคนละเคิ่งเคิ่งก็มีจ้า แต่แอนนะโชคดีอย่างหนึ่งค่ะ เงินเดือนที่ได้จากทำงานทั้งหมดนะคะ ผัวไม่เอาสักบาทค่ะ แอนอยู่กับสามีคนปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ได้แต่งงานนะคะ อยู่กันแบบซ้ำบูนะคะ ถึงแม้จะเป็นซ้ำบูนะคะ แต่ว่าลูกของแอนนี่นะคะ ก็จะได้มรดกของพ่อทั้งหมดค่ะ ส่วนของแอนนั้นนะคะ คุณซ้ำบูหรือสามีของแอนนะคะ เขาก็จัดการเรื่องการเงินและก็ทุกอย่างในอนาคตเรียบร้อยให้แอนแล้วค่ะ